ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ นี่ก็เป็นขัน ขันคู่ที่เฮาสิขอเนาะค่ะ ขัน เตรียมขัน แล้วก็เตรียมทุกอย่างไว้ สิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนเฮาสิขอหม้อกระโปะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ก็คือสิเตรียมไว้แบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิมีขันห้าค่ะ พี่น้อง ค่าค่าย 12 บาทค่ะ พี่น้องค่ะ อัน 5 บาทนี่แม่นหยังนี่พ่อ 5 บาท โอ้ เหรียญ โอ้ เหรียญ เหรียญ เหรียญค่ะ พี่น้อง เหรียญครุฑค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ การเตรียมไว้นะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับขอแนวทางจากหม้อกระโปะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิได้รับชมรับฟังพร้อมๆ กันค่ะ พี่น้องค่ะ
ไหลเข้ามา เทเข้ามา
สาธุ สาธุ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่เฮาก็สิเริ่มพิธีแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งสิมาขอต่องวดเนาะค่ะ จากหม้อกระโปะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายนำกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เฮาก็สิได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็ค่อยพิจารณาเนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ พี่น้อง ขอเน้นย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สาธุ
ให้ถูกให้ลาภหมานทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ สาธุ
ต้องกราบไว้ทั้งสามเทื่อ
สาธุเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็มาขึ้นหม้อกระโปะ สิถามวันเดือนปีเกิดเพิ่นก่อน ว่าสิเกิดวันใด เกิดวันอาทิตย์แม่นบ่นี่ ขัดวันอาทิตย์ก็ขอผ้าปิ่นผ้าหมุนลองมึงดู เกิดวันอาทิตย์บ่ เอาเกิดวันจันทร์คันเกิดวันจันทร์ก็ขอผ้าปิ่นผ้าหมุนลองมึงดูเอา วันอังคารแม่นบ่คันวันอังคารก็ผ้าปิ่นผ้าหมุน
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
เอาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เพราะว่าสุภารวยสิเกิดวันอังคารเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มันปวดนะ
ค่ะ ก็คือจังพี่น้องเห็น
โพสต์วันจันทร์คือเก่าแหละ
แต่วันอังคารก็ค่อยไป
เมียน
เอาค่ะ พี่น้องก็คือมาตามสเต็ปเก่าค่ะ พี่น้องก็คือมา
เอามีมนต์หยุด
ค่ะม่นต์หยุดค่ะปู่ค่ะมื้อนี้มาขอโชคขอหมานฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเด้อปู่เด้อค่ะ
อันนี้มันหยุดก่อน
เอาให้คิวเอาให้แม่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาลำบากปู่จ้าค่ะ แอดก็มาขอตามต่อเนาะค่ะ ตามต่องวดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ คนเฮ็ดนี่คือเป็นคนของเฮาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สุภารวยค่ะ พี่น้องค่ะ คนเฮ็ดนี่เป็นคนสุภารวยเนาะค่ะ ที่ขึ้นอยู่นี่ ขึ้นหม้อกระโปอยู่นี่คือสุภารวยค่ะ พี่น้องค่ะ มาขอโชคขอหมานจากคุณพ่อเพิ่นค่ะ
เอานี่เด็กแล้ว
จาก
ขีบแล้วบ่
ปู่หม้อกระโปค่ะ
คีบแล้ว
เอาตัวนี้ได้แม่นบ่ คันแม่นตัวนี้ก็ขอผ้าปิ่นผ้าหมุนลองดูคันตัวขีบไปเลยนี่ก็ได้
สาดมาไกลๆโลดฮอดมือดิเออ
ค่ะ
สาดมาไกลๆดิฮอดมือดิ
ค่ะ
ฮอดมือจุ่มนี่ดิ
ค่ะอันนี้คือเฮาเป็นทางทีมงาน YouTube
บ่แม่นที่ตัวนี้เนาะ
ฮอดมือตัวนี้
ค่ะมาเองเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเองเลยค่ะ พี่น้อง
คันแม่นตัวนี้ก็ขอผ้าปิ่นผ้าหมุนลองเด้อ
ค่ะ พี่น้องสังเกตมือได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเพราะว่าทีมงานเฮามาเองค่ะ พี่น้องมาขอโชคขอหมานจากปู่หม้อกระโปเนาะค่ะพี่น้อง
แม่นบ่ตัวนี้คันบ่แม่นก็บ่ต้องปิ่นต้องหมุนเด้อ ครูบาอาจารย์ก็ได้
ค่ะ คุณแม่คะตัวบ่แม่นเฮาเอามาไว้พี่รถก็ได้ ค่ะเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง สองตัวแล้วเนาะค่ะ อันนี้ที่ว่าเลขที่ว่าบ่มาเด้อพี่น้องค่ะ
ที่ผมมา
ค่ะเอา
เอาตัวนี้เด้แม่นบ่เนาะ
อันนี้
คันแม่นตัวนี้ก็ ขอผ้าปิ่นผ้าหมุนดู ปู่พ่อกระโปะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทางที่เห็นก็ได้แม่นบ่ตัวนี้ อันผู้นี้พี่เด้อ ผู้นั่งอยู่นี่สาธุ
ค่ะสิขอโชคขอหมานน้ำปูหม้อกระโปกงวดวันที่16มีนาเด้อปูเด้อค่ะให้
แม่นบ่เนาะ คันบ่แม่นบ่ต้องปิ่นต้องหมุนคันแม่นละไป
ค่ะนั่นค่ะเพิ่นสิปิ้นไปก่อนสุภารวยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะเพิ่นปิ้นไปก่อนสุภารวย ค่ะ ค่ะโอ้แสดงว่าตัวนี้แม่น ตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นคัดไว้
เอามีมนต์หยุดมีมนต์หยุดมีมนต์หยุด
คัดไว้ไม่จุ่มคัดไว้ ค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาใส่ขันหาไว้เลยค่ะ ตัวที่ว่าเพิ่นว่า สิได้เปิดพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง
หยุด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 
ที่เปลี่ยนมือดี เปลี่ยนมือดี
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
แม่น
ตัวนี้แม่นบ่คือส่งสิไปเลยล่ะ
เอา ค่ะให้แจ้งๆเลยเด้อปู่เด้อให้แจ้งๆให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคมีหมาน
เปิดทางเลยเด้อปู่สิงห์เอ้ยคันแม่นตัวนี้ก็ขอปิ้นให้หมุนร่องดูเอา
ค่ะ เพราะว่าพี่น้องเฮาลำบากค่ะช่วงนี้หาเงินหาคำยากปู่ เอามันแม่นๆโนดปู่ให้10บ้านซ่าหาบ้านลืมคืองวดบางยานี่เด้อปู่เด้อ
คันแม่นตัวนี้ก็ขอพาปิ้นพหมุนร่องดูเอา
บอกว่านึกว่าช่วงโควิด
ช่วงโควิดบ่ได้เฮ็ดหยัง
บริการเฮ็ดงาน
หากินก็ลำบากปู่เอ้ย
คันบ่แม่นก็
เอาของกับแพง
ต้องมันลั่นลั่นอยู่
ลั่นแต่ว่าบ่ไป
เออลั่นบ่ไปเอา
เอ้ย
ก็ขอพระปิ่นผู้หมุนร่องดูคันว่าตัวนี้อยู่นี่อีหลีคันสิแม่นตัวนี้ก็ขอพระปิ่นผู้หมุนร่องดูเอา เอาเน้นๆแม่นบ่ตัวนี้เอาอันแบบพระปิ่นเฮาหมุน
โอ้โอ้โอ้
บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ไปเลย
อ๋อ
บ่ได้นั่นดอกเฮาแต่งกันแหละ
ค่ะเอาค่ะ
เออไปเพราะว่า เออเอามีมนต์หยุด
เอาเพิ่นบ่อยากหยุดเนาะ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้แห้งค่ะโอ้
เพิ่นบ่อยากหยุดเนาะ
ค่ะ
เออเอาหมุนขึ้นดู
มันหอนเล็กไหลพร้อมมันนี่
เอา
อ๋อ
หยุด
ค่ะ
เอามีมนต์หยุดมีมนต์หยุดมีมนต์หยุดก่อน
ค่ะปู่ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเพิ่นหมุน
หยุดหยุดสังโฆหยุด
อ๋อ
เอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนมีมนต์หยุดมีมนต์หยุด
ค่ะค่ะมนต์ปู่มนต์มนต์มนต์
เอามีมนต์หยุดมีมนต์หยุด
โอ้
เพิ่นอยากไป
โอ้ตัวนี้แห้งก็หมู่เลยเด้อพี่น้องค่ะ
เอามีมนต์หยุดซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุพุทโธหยุดธัมโมหยุดสังโฆหยุด
ตัวนี้แห้งตัวนี้แห้งเดี๋ยวจะเอาตัวนี้แยกไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้หมุนแห้งคักพี่น้องค่ะ ตัวนี้หมุนแห้งแอดสิแยกไว้เด้อค่ะพี่น้อง
หยุดก่อน
ตัวนี้หมุนแห้งที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวแอดสิแยกไว้นี่พี่น้องใส่ขันหาใส่จานไว้แล้วแล้วตัวนั้นอย่าเพิ่งเอาลงเข้ามาเด้ออันคุณพ่อค่ะค่ะเอาไว้ข้างนอกก่อนค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะค่ะเพราะว่าสิอยากรู้ว่าตัวผู้หมุนแห้งๆเนี่ยมันคือตัวหยัง
เอาต่อไปแล้วบ่
แม่น
เอาคันแม่นตัวนี้ก็คันแม่นตัวนี้ก็ขอไปปิดหมุนลองดูเอาแม่นบ่คันบ่แม่นบ่ต้องปิดต้องหมุน
อืม
อันนี้ก็ได้คันบ่ถึกก็บ่ต้องไป
อืม
บ่ต้องไปให้นิ่งเอาออก
อืม
ขอสามตัวเด้อปู่เอ้ย
แม่นบ่ตัวนี้เนาะคันแม่นตัวนี้ขอไปพิงข้างบนเด้อคันบ่แม่นบ่ต้องหมุนบ่ต้องไป เพิ่นมาไกลโอ้ยไกลจากบ้านเฮาหลายปู่สิงห์เอ้ยคันบ่แม่นตัวนี้ก็บ่ต้องกินต้องบุญเด้อสาธุคันแม่นตัวนี้อีหลีก็ขอพาเป็นพ่อหมุนเด้อสาธุคันบ่แม่นก็เหน็บออก ตัวนี้เด้แม่นบ่น้อปู่เอ้ยปู่มองกับปู่เอ้ย เพิ่นมาขอนำ คันแม่นอีหลีก็ขอพระปิ่นพระหมุนซะเด้อ
บ่มี สุดท้ายแล้ว
โอ้ยใส่อีกแล้ว แม่นบ่เนาะตัวนี้เนาะ คันบ่แม่นก็บ่ต้องปิดตุ้มหมุนคันแม่นก็ พาให้ เดินลองดูเอา โอ้ได้สามตัวอีหลีแหม
อืม
ได้ เอาจักสามรอบลองดูเอา เบาๆก็ได้ดอก
โอ้เบาๆปุ๊บเบาๆ
เอามีมนต์หยุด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 
อืม
โทหยุดทั้งโมหยุดสังโฆหยุดพุทโธหยุดธัมโมหยุดสังโฆหยุด
ค่ะใส่
เอาออกยายจุ๋ม
อืม
ตัวที่สาม
เอา
ตัวที่สามนี่ก็แห้งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวที่สาม
เออ
นิมนต์หยุดที่เพิ่น
เอาสิถามหยังก็ถามมาสิลาลุง
ค่ะเดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
ให้ล่างลงก่อน
ค่ะเดี๋ยวค่ะอันบัดนี้ เฮาสิ เฮาเปิดที่หลังมันบ่พ่อ
ได้
เฮาสิเปิดตัวเลขที่หลังหรือเฮาสิเปิดตอนนี้
โอ้เสียงเลย
เสียงเลย
เสียงเลย
ใช่เฮาต้องเปิดเลยเนาะซั่นเนาะ
เออเปิดเลย
ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อแอร์สิขอเปิดต่อเด้อค่ะ
เออเปิดแล้วเฮาก็
เบิ้ล
ตัวเลข
เฮาลงได้บ่
บ่ลงบ่ได้
ลงบ่ได้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อว่าซั่นพอบ่เดี๋ยวเด้อค่ะ
ลงบ่ได้
ตัวแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็นพร้อมกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ตัวแรกนี่4ค่ะพี่น้อง4ตัวสองที่ว่าหมุนแห้งที่สุดเด้อค่ะพี่น้องตัวสองที่หมุนแรงที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ
สี่
เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งตัวสอง มาแห้งนะคะพี่น้องค่ะตัวสามมาเลยค่ะพี่น้องตัวสามตัวที่สาม สองค่ะพี่น้องสองสอง สองค่ะ ตัวที่สามนี่คือสองเป็น 412ค่ะพี่น้อง412ค่ะ
หนึ่ง
วันนี้ห้าสีเสียงแบบใดพ่อเขียนสามตัว
สามตัวสองตัวอ่อน
เขาจะเสียงสามตัว
แม่น
เสียงสามตัวก่อน
เสียงสามตัวก่อน
เสียงเรียกเลี้ยงเลี้ยง
ค่ะเด็กเรียง
เอาเขียนเรียกเลี้ยง
เขียน
ขอให้นิมนต์หยุดก่อนนิมนต์
ค่ะ
เอา
ลงล่างลงก่อน
บ่เอาลงหลักนั่งเท่ากัน
มา ใช่ละ
เอาบอก
เดี๋ยวเด้อ
ได้ล่ะ เอาแม่พรเขียนดู
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเขียน เป็น
ไม่ไหวคือบ่มีสิหนักกว่านี้คือ
412
412แล้วก็เฮาอันไปเขียนเลขสองตัวพร้อม
ยังก่อน
411 4114
เออปวดเอาอีกแล้ว
ค่ะอดเอาเด้อแป๊บหนึ่งเด้อสูพารวยเด้อ
2112
412
12แล้วก็เลขสองตัว
ค่ะคุณแม่ลองพันเสียงถาเลยนี่เพราะว่าลูกเพราะว่าสุภาพรวยสิบ่ได้เมื่อนละเมื่อยหลาย แล้วก็สิเป็น41เนาะค่ะ
4114 2
อย่าไปเฮ็ด
เอาแต่ 41เลย
บ่ต้องเฮ็ดจังซั่น
212เอาโลด
บ่เอา21เนาะ
สิว่าหลายตัวอีกล่ะ
บ่ว่าสิตัวใดสิมาบ่สินะพ่อ
แม่น
คือเสียงภายในสามตัวนี่ตัว
เอาหนีบไปเลยเด้อ
อ่ะขอ อ่ะ เสียง14กับ21เด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้เรียกเสียงเข้ามาสามตัวเพิ่นให้มาซ้ำนี้ คันแม่นตัวนี้อีหลีก็ขอเป็นพระบุญเด้อสาธุ
แสดงว่ามา เน็บแล้วแม่นบ่แม่มีเน็บแล้วแม่นบ่
เอามีมนต์หยุด
จ้า
โอ
พุทโธหยุดธัมโมห้ยุดสังโฆหยุด
นิมนต์หยุดนิมนต์หยุดค่ะ
อวยมาหาหนาดู
โอ้โอ้โอ้
มาหยุดมีมนต์หยุดก่อนดูเอา
บ่คือมาแห้งแท้
โอ้
มาแฮง
โอ้วิน
วินวินเอาค่ะ
เอามีมนต์หยุดเอาหยุดตัว
มันหยุด
เอาโอ
หนามาอวยมาจังห้น่อยดูแม่นดีบ่นี่
สองตัว อันนี้หมุนแห้งพี่น้องหมุนแห้งแสดงว่ามาแต่ว่าสิมาคู่ใดเฮามาลุ้นกันพี่น้อง
แม่นบ่ตัวนี้อยู่นี่เลขสองตัวเพิ่นคั่นออกมาแล้ว
อืม
คันบ่แม่นก็บ่ต้องปิ้นต้องหมุนเด้อ คันสิแม่นเลขล่างเลขบนก็ คันแม่นเลขล่างก็ขอให้ปิ้นให้หมุนคันแม่นเลขบนก็ขอให้ปิ้นให้หมุน ลองดูเอาไปบ่
อ่ะเอาไปสิ
คันบ่ไปก็ คือสามตัวเน้นๆ เท่านี้บ่
อืม บ่ บ่ปะ
แสดงว่าตัวนี้บ่แม่นเนาะ
อ่าค่ะ
บ่แม่นเลขล่าง
บ่แมันอยู่คิงนิ่งคือ07เด้อ เนาะเอาเดี๋ยวค่อยเอาเปิดเอาออกมาก่อนแม่จุ๋มโอ้
เอาก่อน
เนียน
เออแม่เนี่ย เอาตัดได้ตัด เอาค่ะเอาพอเสียงต่อเลย
เอาตัวได้บ่มา
เอาไปแล้วเสียงหนีบแล้ว
หนีบแล้วหนีบแล้ว
หนีบแล้ว
ขอเลย
แม่นแล้วบ่นี่
ขาแล้ว
อืม
เอาคันแม่นตัวนี้ก็ขอพระพิณหุ่นเด้อ ไป ลั่นแล้ว
โอ้แสดงว่าตัวนั้น
เอา
หลุดแล้ว
เดี๋ยว
เอา706ลูก
เดี๋ยวแม่เสียงมีละมีละ
มันมีอยู่บ่
เดี๋ยวสิขอ
เอามีมนต์หยุดก่อน พุทโธหยุดธัมโมหยุดสังโฆหยุดพุทโธหยุดธัมโมหยุดสังโฆ
โอ้แสดงว่าหาง
อยู่ใจละใบมันตัวนั้นน่ะ
หยุด เอาอวยมาพี่ดู เอาหยุดก่อน
เดี๋ยวสิเสียงตัวนี้เด้อเสียงสามตัว
เอามีมนต์หยุดมี
อันนี้ที่เลขที่ว่า
เอามีมนต์หยุด ตัวนี้บ่ลูก
ขอมาแล้ว เออตัวนั้น ค่ะ
ให้แม่พ่อให้แม่พ่อแล้วเปิดรถ
ขาแล้ว
เดี๋ยวค่ะอีกตัวหนึ่งออกอีกเสียงอีกสามตัวที่ว่าไปขอน้ำปูมามื้อนี้ว่าอยากรู้ว่า มันสิเข้าหรือบ่เข้า
จะเข้าบ่
โอ้ เอาเน็บดู ต่อตัวใหม่เนาะ
ค่ะ อันนี้คือว่าเลขที่ไปขอปู่มาสองปู่มื้อนี้อยากเสี่ยงสามตัวว่ามันสิเข้าบ่ค่ะ ปู่จ๋า สาธุ สาธุเด้อ คันสิเข้าก็ให้หมุนให้แจ้งประจักษ์
ปดอยู่ดิ ปดปดดิ
สาธุเด้อ อันคันมาตัวนี้ก็เพิ่นได้มาก็ขอให้ปิ่นให้หมุนลองดู คันสิไป คันสิแม่นตัวนี้อีหลีก็ได้ ขอพระปิ่นพุ่มลองเด้อ ปู่หมอกกับปู่เอ้ย
เสียงปดอยู่
เอา ไปลองดูเอา
ค่ะ โอ้ แสดงว่า
อยากสาๆ จังหน่อยอยู่
เดี๋ยวให้เพิ่นเจ้าเองดอก เพิ่นจะไป
ค่ะ สู้พารวย
สิบอกกับแม่
บ่สิบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลองอีก
เอา สู้พารวยกัน
ย่ำแย่
เอา
อีกตัวหนึ่งอีก ค่ะ ปอก็ ค่ะ อันนี้
เอา มัน นี่มันหยุด
ค่ะ อันนี้เป็นตัวที่ไปขอมาเมื่อนี้เนาะค่ะ สองปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดสิเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวรออีกหางหนึ่งก่อนพี่น้อง หางนั้นเสียบ
หนีบแล้ว
หนีบแล้วบ่
อ่ะ
หนีบแล้ว
ขอดู หางนั้นสิมาบ่
คันตัวหนีบอยู่หั่น คันมันมาอีหลีก็ขอพระปิ่นพระหมุนเด้อ สาธุ แม่นบ่ตัวนี้ คันบ่แม่นบ่ต้องปิดต้องหมุนเด้อ คันบ่แม่นก็บ่ต้องไป บ่ต้องลั่น บ่ต้องหยัง เอาออก
แสดงว่าบ่มา สาธุ
เอา สาธุ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะพี่น้อง
พอสิลาลงแหละ
อ่ะ
ลงเลย
เอาลง เออ ลง สัตถาเทวะมนุสสานัง พุทธาอาทวติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมนุสสานัง ภะคะวาติ
สาธุ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สาธุ
ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นเสร็จพิธีเรียบร้อยเนาะค่ะ โตนี้เนาะค่ะ ที่แอดไปขอมากับปู่ 72 เฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แต่สำหรับปู่ 38 แอดเสี่ยงไปแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้ ใบนี้เป็นของปู่ 72 ที่เพิ่นว่าย่านมันย้อนนำหลังเนาะค่ะ พี่น้อง ปรากฏว่าหมุนแฮงค่ะ พี่น้องค่ะ หมุนแฮง แอดก็สิเปิดพร้อมๆ กันเลยเด้อค่ะ ค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้แอดก็ฝากก่อนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ แอดขอย้ำเนาะค่ะ พี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ นี่ค่ะ ติดค่ะ พี่น้อง เสี่ยงตัวนี้คือ 760 นี่ติดแน่นอนค่ะ พี่น้องค่ะ หมุนแฮงพร้อมค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ต่อไปแอดก็สิสรุปเนาะค่ะ คือเฮาเสี่ยงก็สิมี 412 แต่หมุนแฮงก็สิเป็น 21 ค่ะพี่น้องค่ะ 21 นี่หมุนแฮง แต่ว่าสามตัวก็หมุนติดค่ะพี่น้อง แต่ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ส่วนมากเพิ่นสิขึ้นสิลงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือสรุปเทิงเบิดทั้งมวลนะคะพี่น้องค่ะ เทิงเบิดทั้งมวลอยู่นี่เด้อพี่น้อง ค่ะ เสี่ยงได้ 412 เนาะค่ะ แล้วก็ 21 ค่ะ ที่หมุนเนาะค่ะ 41 บ่หมุนค่ะพี่น้องค่ะ หมุน 41 นี่คือนิ่ง นิ่งเลยค่ะพี่น้อง บ่หมุน อาจสิเป็นคือ 70 บ่ก็บ่แน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วสิติดเทิง 70 กับซื้อลงซื้อขึ้นก็สิเป็น 60 ก็สิเป็น 50 เนาะค่ะ ซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็ได้บอกแล้วว่าให้ลดลงแต้มหนึ่งได้แอดว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เสี่ยงได้ 41 412 21 เฮาลดเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ลดลงอย่างละแต้มก็สิเป็น 20 411 ค่ะ แล้วเลขเสี่ยงที่ไปขอมามื้อนี้นำปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 760 นี่ก็หมุนติ้วๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็ฝากพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าแอดเฮ็ดคลิปเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ให้พี่น้องสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้อง ให้มีแต่คำว่าสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ ให้ฮุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมเนาะค่ะพี่น้อง ให้ถืกหวยรวยเงินทองเงินแสนเงินล้านนำกันทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็สิขอบคุณคุณพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ